จีน
ใหญ่มาก
ไทย
นิดเดียว
แต่วันนี้
จีนกับไทยเป็นเพื่อนกัน
สุดท้ายเรา
ทำธุรกิจร่วมกัน ขอให้จีนและไทยจง
เจริญ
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 ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ขอเรียนเชิญเลยครับกราบเรียนเชิญลงนามได้นะครับ
啊，请各位领导进行签约。
好的，请两位签。ขอทุกท่านช่วยปรบมือให้ด้วยนะครับ
ก็เลยคุยเรื่องธุรกิจท่านประธานเถาก็เลยคิดว่าท่านจะมาลงทุน หนึ่งสร้าง
อ่าเขานะคะเป็นผู้นะคะผู้ก่อตั้งนะคะบริษัทนะคะ
อาคาร เซี่ยงไฮ้ทาวเวอร์
เอ่อ
แล้วท่านจะทำในเรื่องของสิ่งแวดล้อมในประเทศไทย
เซียนชีนะคะแห่งเอ่อเซี่ยงไฮ้ค่ะ
คือเครดิตคาร์บอนนะครับแล้วก็เป็นการช่วยเหลือภาคการเกษตรด้วยคือภาคการเกษตรเราเนี่ยถ้าจะปลูกต้นไม้ประเภทไหนแล้วแต่เนี่ย สามารถมีรายได้จาก ท่านประธานเถานี่แหละในการ
โดยนะคะธุรกิจหลักนะคะของเขาเขานะคะก็จะเป็นการลงทุนนะคะไม่ว่าจะเป็นนะคะกลุ่มลงทุนนะคะในด้านต่างๆเอ่อไม่
ทำเรื่องเครดิตคาร์บอน นะครับ ท่านลงทุนท่านตั้งเป้าหมายไว้ประมาณ แปดหมื่นเจ็ดพันกว่าล้านบาท
มณฑลเดียวเลย
ว่าจะเป็นทางด้าน
ครับ
เนี่ยนะครับ
เอ่อการค้านะคะหรือว่า
ท่านท่านบอกเลยว่าท่านเตรียม
เอ่อเพื่อเอ่อวิทยาศาสตร์เพื่อสุขภาพนะคะ
เตรียมเงินที่จะลงทุนแปดเจ็ดหมื่นแปดพันกว่าล้านบาท
นี่คือเซี่ยงไฮ้อยู่กับเจ้อเจียงเจ้อเจียงมณฑลเดียวเลยใช่ไหมครับ
ครับใช่ใช่
แปดหมื่นกว่าล้าน
ครับเจ็ดหมื่นแปดพันกว่าล้านนะผมเลยบอกเอาถ้าอย่างนี้ผมก็ยินดีถ้า
เอ่อ
ประเทศจีนกับประเทศไทยเรามีความสัมพันธ์ทางสายเลือดกันมาในอดีตนะก็คือเหมือนกับพี่น้องเลย พูดกันง่ายๆว่า
เอ่อบริษัทในประเทศนะคะจะมีอยู่ทั้งหมดหกสิบเจ็ด
คนไทยเราในอดีตเนี่ย กว่า สองพัน ปีเราคือชนชาติชนชาติหนึ่งที่อยู่ในแผ่นดินใหญ่จีน
เขาบอกว่าเอ่อ
แล้วเราได้อพยพมาสร้างประเทศของเราใหม่ก็คือสยาม
จุดเด่นเลยนะคะจะมียี่สิบเจ็ด บริษัทที่ทำงานในต่างประเทศค่ะ
นั่นคือสายเลือดที่มัน สืบทอดกันมาฉะนั้น อาการพูดอย่างเงี้ยคำว่าจงไทอี้เจี้ยจาชินเนี่ยก็หมายว่า
เอ่อในมณฑลนะคะจะมีทั้งหมด
จีนไทยพี่น้องกัน นะครับมันก็เลยกลายเป็นความผูกพันกันมาตลอด
สิบเอ็ดแห่งค่ะที่จะเอ่อทำงานใน
ก็เลยกลายเป็นว่าทั้งสภาหอการค้าก็ดีตลาดหลักทรัพย์ก็ดีหลายๆส่วนเนี่ยเขาก็มองเห็นความสำคัญก็เข้ามา
นะคะแล้วก็นะคะได้มีการลงทุนนะคะในบริษัทนะคะที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์หลักนะคะของประเทศจีนที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์เกรด
จนกระทั่งถึงเวลานี้เนี่ย ก็ได้ทำเอ็มโอยูกันไปหลายเรื่องละ นะฮะ
A นะคะจำนวนยี่สิบสอง
พร้อมคิดว่าปีหน้าเนี่ย
บริษัทค่ะ
เราจะมีการลงทุน ภายภายหรือภายในก่อนสิ้นปีนี้จะมีการลงทุนละเขาจะมาลงทุน
ซึ่งนะคะในปี สองพันยี่สิบเอ็ดนะคะเขาได้รับรางวัลนะคะเป็นเอ่อ
นั่น นั่นหมายถึงว่า
corporation นะคะที่มีการลงทุนในเอ่อความก้าวหน้าทางธุรกิจสูงสุดค่ะ
เอ่อเรา เราจะสามารถช่วยเศรษฐกิจ จี ดี พีของเศรษฐกิจประเทศไทยได้มาก นะครับและอย่างหนึ่งเกษตรกรเนี่ยก็จะมีโอกาส
และนะคะใน
ได้ผลประโยชน์จากการปลูกพืชไร่
ผลิตภัณฑ์นะคะที่มีการขายในออนไลน์นะคะก็
ปลูก จะเป็นทุเรียน
มีมากกว่าหกร้อย อย่าง
ตอนนี้เราทำหลายเรื่องที่ทำ เอ็ม โอ ยู ไปแล้วก็คือเรื่องผลผลิตทางการเกษตรนะฮะ
และดูแลนะคะบริษัทที่อยู่ในออนไลน์เนี่ยอีกมากกว่า
มีการส่งออกทุเรียน ลำไย
สามหมื่น แห่งนะคะ
แล้วก็ยางพาราหลายหลายเรื่องที่เราคุยกันแล้วแล้วทำ เอ็ม โอ ยู ไปนะฮะบางส่วนแล้วเนี่ย พร้อมที่จะส่งออกแล้ว
ซึ่งโดยนะคะธุรกิจหลักๆนะคะจะอยู่ที่เกี่ยวกับ
แล้วจะเริ่มต้นส่งออกจริงๆได้ก็คือปีหน้าเลยใช่ไหม
พลังงานใหม่นะคะเทคโนโลยีทางด้าน
ก็ก็คือเอ่อเราก็รอเพราะมันมันเป็นช่วงของฤดู
ใน อนาคตนะคะก็จะเป็นวิทยาศาสตร์แห่งโลกอนาคตค่ะ
ผลไม้ นะฮะ พอถึงฤดูกาลปุ๊บเนี่ยก็จะมีการ ส่งออก มีการส่งออกก็ แล้วอีกอย่างหนึ่งเราให้ความเป็นธรรมระหว่างผู้ค้ากับผู้ซื้อ
และจากประวัติศาสตร์นะคะประเทศไทยและประเทศจีนนะคะเราเองก็มีนะคะประวัติศาสตร์ที่เกี่ยวข้องกันมาเป็นระยะเวลายาวนานค่ะ
คือระหว่างจีนกับไทย เราจะคุยกันในเรื่องของความเป็นธรรม ในเรื่องของราคา นะครับเราก็ตกลงกันเรียบร้อยก็ ก็ทำให้เขามั่นใจในตัวเรา มั่นใจในตัวเราผมผมคิดว่า
แน่นอนนะคะว่าในอดีตนะคะไม่ว่าจะเป็นการค้าการลงทุนหรือวัฒนธรรมเองเราก็มีความสัมพันธ์ที่เกี่ยวข้องกันมาอย่างยาวนานแต่ในปัจจุบันนี้นอกจาก
ตัวผมเองเนี่ย ผมไม่ได้เป็น ข้าราชการไม่ได้เป็นภาครัฐอะไรก็แล้วแต่ แต่ผมคิดอย่างหนึ่งว่าการช่วยเหลือสังคม
วัฒนธรรมนะคะและการค้า
ไทยเราช่วยเหลือประชาชนช่วยเหลือเกษตรกร
อันอื่นในอดีตนะคะปัจจุบันก็มีการร่วมการลงทุนนะคะเพื่อแสวงหานะคะธุรกิจใหม่ๆด้วยค่ะ
เป็นเรื่องสำคัญ ที่เราควรทำ นะครับ ไม่ว่า จะเป็นรัฐบาลไหนก็แล้วแต่ถ้าเรามีโอกาสทำได้เราก็ทำ งั้น เวลาเนี้ยก็ก็คือท่านประธานเถาเนี่ยเป็นผู้ที่
แล้วก็ขอบคุณนะคะคุณประธาน
ให้ การดูแลผมเมื่อผมไปประเทศจีน
โหนะคะแล้วก็คุณเถานะคะที่มอบโอกาสนี้นะคะให้เขาได้มา
รวมทั้งประธานสภาหอการค้าก็ดี
ณที่แห่งนี้ค่ะ
ทุกทุกส่วนเนี่ยพอเราไปทีมงานเราไปเนี่ยเขาจะดูแลเราเป็นอย่างดีแล้วถึงเวลานี้เนี่ยเขามาแล้วโอกาสหน้าเนี่ยเขาจะมาเขาจะมากันไม่ใช่น้อย เพราะว่าอย่าลืมนะฮะใน ตลาดหลักทรัพย์ของเซี่ยงไฮ้เนี่ย เขามีนักธุรกิจใหญ่ๆของ
แน่นอนนะคะว่าการเซ็นสัญญาร่วมกันในวันนี้นะคะ
ระดับชาติของจีนเนี่ยกว่าห้าร้อย
มันไม่ได้เป็นการสิ้นสุดนะคะแต่มันคือการเริ่มต้นนะคะ
บริษัทที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์
ในความสัมพันธ์นะคะและการสร้างบ้าน
แล้วห้าร้อยกว่าบริษัทเนี่ยเขาพร้อมที่จะมาลงทุน
ที่แข็งแรงแห่งนี้นะคะเริ่มต้นเดิน
ตามประธานเถา
เริ่มต้นเดินทางไปด้วยกันค่ะ
นี้เราเราก็ให้ความสำคัญกับท่านประธานเถาแล้วก็สามท่านที่นั่งอยู่ด้วยกันเนี่ยผมก็บอกว่าสามท่านนี่คือ
ซึ่งนะคะการลงทุนของเขาในครั้งนี้เขาหวังว่าจะมีบริษัท
ผู้ที่เปรียบเสมือนครอบครัวเรา เนี่ยอันนี้สำคัญที่สุดนะฮะ
ที่มาจากตลาดหลักทรัพย์จีนนะคะ
เราให้เกียรติเขาก็ให้เกียรติเรา
ได้มาลงทุนนะคะร่วมลงทุนกับฝ่ายผู้ประกอบการในไทยค่ะ
แล้วก็เขาเนี่ยเขายินดีที่จะช่วยเหลือเขาบอกว่าอะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็น
และต้องการนะคะที่จะพบค้นหา partner นะคะที่เป็นฝั่งชาวไทยของเราค่ะ
ทำให้ ประชาชนเกษตรกรนะฮะและสิ่งแวดล้อมของประเทศไทยดีเขาก็พร้อมยินดีขอให้เราบอกเขาเถอะ
ในตอนนี้นะคะ
เอ่อสิ่งที่ท่านทำอยู่เนี่ย
ธุรกิจที่เขานะคะต้องการหา
มันเป็นเรื่องดีต่อประเทศ
ครับครับ
partner นะคะอย่างเป็นหลักนะคะ
ชาติพี่น้องประชาชนนะ
ครับ
ก็คือที่เกี่ยวกับ
แต่ในมุมมองอีกมุมหนึ่งอ่ะ
ความสวยความงามนะคะอะไรที่ทำที่เกี่ยวกับอาจจะเป็นผ่านการผลิตภัณฑ์ทางเคมีหรือใดๆที่เกี่ยวกับการดูแลนะคะผลิตภัณฑ์
เราได้มองไหมว่า เราอาจจะต้องเจอกับการทุบตลาด ทำราคาร่วงหรืออะไรพวกนี้นะซึ่งซึ่ง
ครับครับ
ที่เป็นเกี่ยวกับผิวนะคะผิวหนังนะคะตอนนี้
อาจจะมองในในแง่อีกอีกมุมหนึ่งนะครับ
ครับครับครับ
เขาก็อยากที่จะคบกับ partner ในทางไทย
ตรงตรงนี้เรามีการสกรีนหรือมองไว้อย่างไรครับ
อ๋ออันนี้เราเราได้คุยกัน คุยกันแล้วในการทำ เอ็ม โอ ยู ก่อนทำ เอ็ม โอ ยู เนี่ยเราจะคุยกันถึงรายละเอียด
ในสมาคมนะคะหอการค้าซูโจวนะคะมีบริษัท
ในเรื่องของความเป็นธรรม ระหว่างกัน คือ
ต่างๆมากมายมากกว่าห้าร้อยแห่งซึ่งบริษัทต่างๆเนี่ยก็ประกอบธุรกิจที่ต่างกันไปค่ะ
สิ่งสำคัญที่สุด เป็นการช่วยเหลือ ประชาชนทั้งสองประเทศ ในเรื่องของการลงทุน เข้ามาลงทุนในประเทศไทยนะ แล้วก็ประชาชนของเขาและประชาชนของประเทศไทย
จากความพยายามนะคะของทั้งสองฝ่ายนะคะ
ได้ผลประโยชน์ด้วยกันเสมอกัน คือเราจะไม่มีการเอารัดเอาเปรียบกันละ
จะสามารถนะคะทำให้ทั้งสองสถิติของทั้งสองประเทศนะคะขับเคลื่อนข้างหน้าไปได้ด้วยกันค่ะ
ฉะนั้น ทุกทุกฝ่ายเนี่ยเขาเชื่อมั่นในตัวเรา ฉะนั้นผมผมถึงได้บอกว่า ผมผมตัวผมเองเนี่ยผมไม่คิดหรอกว่า
ขอบคุณทุกท่านมากค่ะ
เขาจะให้ความเชื่อถือเราขนาดนั้น ฉะนั้นสิ่งสำคัญที่สุดคือเราต้องเราต้องซื่อสัตย์ ซื่อสัตย์ระหว่างกันทั้งระหว่างเขากับเราเพราะฉะนั้นเราจะเห็นได้ว่าเขาเนี่ยเข้ามาเนี่ย ทุกคนเนี่ยเขาโอเคเราหมดนะ และอย่างหนึ่งเขาพร้อมถ้าเราบอกว่าอันนี้ลงทุนได้เลยอันนี้จะช่วยเกษตรกรได้อันนี้จะช่วยสิ่งแวดล้อมได้อันนี้จะช่วย
接下来是
ในอะไรได้ระหว่าง
呃我们
ไทยกับจีน
呃
เขาพร้อมยินดีเลย
毛呃
แล้วไม่ใช่ว่าเขาจะจะ
毛觉平女士，上海成义物业管理有限公司董事长。
มีการลงทุนแค่ เจ็ดหมื่นแปดพันกว่าล้านนะเขาบอกเป็นหลายๆแสน
ลำดับต่อไปนะคะเอ่อเป็นนะคะประธานฝ่ายเอ่อ
หลายๆแสนล้านเขาก็พร้อมที่จะลงทุนในประเทศไทย
ซีอีโอ
แล้วใน
นะคะของบริษัท
เป้าหมายของเขาเนี่ยในการลงทุนเนี่ย
上海成义นะคะ
มันมีหลายประเทศสิงคโปร์มาเลเซียอินโดนีเซียเขาบอกว่า นักลงทุนจากประเทศจีนในตลาดหลักทรัพย์ก็ดีในสภาหอการค้าก็ดีเขามองประเทศไทยเป็นหลักครับ
กราบเรียนสวัสดีแขกที่เคารพฝ่ายไทยทุกท่านนะคะ
เพียงแต่ว่าจะมีใครเนี่ยให้คำแนะนำให้แนวทางหรือสนับสนุนเขาได้
เขาได้ ทำธุรกิจนี้นะคะมาประมาณสามสิบห้าปี
มันอยู่ตรงนี้ งั้นผมผมก็เลยคิดว่าเอ๊ะถ้าอย่างนั้นเนี่ยเราควรจะเป็นตัวแทนนะ
ทำเกี่ยวกับธุรกิจเสื้อผ้า
ในเรื่องที่จะชักนำให้เขาแล้วแนะนำให้เขาได้มีการมาลงทุนในประเทศไทยมันเป็นการช่วยเหลือนะฮะทั้งเรื่องเกษตรกรทั้งสิ่งแวดล้อมมันจะดีขึ้นภายในปีหน้าเดี๋ยวผมคิดว่าทุกอย่างเนี่ยจะโอเคหมดละ
ครับ
นะครับ
แต่ด้วยศักยภาพที่ว่าเขาเป็นประเทศใหญ่อะเนาะ
ใช่
วัตถุดิบเขาเยอะแล้วก็เอ่อเขาถูก
ครับ ครับ
บางทีก็ทำให้ของเราเนี่ย <laughs> หมดบลายไปหลายอัน
ไม่ฮะ
ซึ่ง
เขา
ครับ
นะคะอสังหาของเขานะคะมีเจ็ดแห่งหลักนะคะแห่งประเทศจีนนะคะที่อยู่ในมณฑลนะคะและลำดับที่ใหญ่นะคะซึ่ง
อันนี้เนี่ยเขาพร้อมที่จะจะมา มาลงทุนมาเปิดสถาบันการสอน การสอนให้ประเทศไทย
ในนี้รวมไปถึงเมืองหลักๆนะคะในประเทศจีนค่ะ
เอ่อ เป็นเป็นสถาบันเรื่องของของมหาวิทยาลัยเลยนะฮะ
ครับ
มีการซ่อมเครื่องบิน มีการซ่อมเครื่องบินมีอะไรทุกอย่างเลยเขาพร้อมมาลงทุนเลย คือเขาจะนำเทคโนโลยีเขาเนี่ยมาสอนคนไทย เนี่ยตรงเนี้ย
อ่าซึ่งนะคะอสังหาเขาก็มองหานะคะผู้ร่วมลงทุนทางด้านอสังหาริมทรัพย์นะคะผู้ประกอบการในไทยและหวังว่าจะได้มาเอ่อร่วมลงทุนกับทางฝ่ายไทยค่ะ
คือผมผมมองเนี้ยมันเป็นเรื่องที่ดีละ นะฮะ เพราะว่า การที่เขานำเทคโนโลยีขั้นขั้นสูงเขาเนี่ย มาให้ความรู้กับ นักศึกษาไทยเรา หรือคนไทยเราเนี่ยผมคิดว่าต่อไปเนี่ยคนไทยเราเนี่ยจะพึ่งตัวเองได้
โอกาสอย่างนี้หายาก
ครับนะฮะ
ขอบคุณนะคะ
เนี่ย
จะเปิดเป็นหลักสูตรหรือว่ายังไงอะ
ท่านหม่อมหลวงวันชัยนะคะที่เอ่อให้เกียรตินะคะทางทางเอ่อทีมงานคณะประเทศจีนเนี่ยได้เดินทางมาขอบคุณ
เป็นหลักสูตรฮะ ตอนนี้เราดูสถาบันอยู่ เราดูพื้นที่อยู่แล้วก็ เอ่อเมื่อถึงเวลาเนี่ยปีหน้าเนี่ย
ประธานหอการค้าซูโจวแห่งมหานครเซี่ยงไฮ้นะคะที่ได้รวมกลุ่มนะคะพวกเขาเดินทางมายังประเทศไทยในครั้งนี้และที่สำคัญต้องขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านถ้าไม่มีพวกท่านเราก็จะไม่มีโอกาสในได้จัดงานในวันนี้ค่ะ
ก็ก็ก็จะมีการ ก็จะมีการ ทำเอ็ม โอยูในเรื่องนี้อีกทีหนึ่ง ขณะนี้เราทำเอ็ม โอยูไปแล้วสามสี่เรื่องห้าเรื่องละ นะฮะ ในเรื่องของของ การลงทุนอ่ามันมันก็อยู่ที่ว่าเราทำ เอ็ม โอ ยู ไปแล้วเนี่ยเรามีความพร้อมเขามีความพร้อม แล้ว
อ่า
ถึงจะเริ่ม
แล้วก็ขอให้นะคะการค้าการลงทุนของไทยและจีนนะคะประสบความสำเร็จไปได้ด้วยดีขอบคุณ
เริ่มดำเนินการได้นะฮะอันเนี้ย อันนี้เราเราก็ต้องรอกันนิดหนึ่ง
ธุรกิจในการดูแลของเขาเนี่ยเขาคำนวณนะคะดูแลภาษีตั้งแต่ประเทศจากประเทศจีนออกมาปุ๊บแล้วไปจนถึงประเทศต่างๆนะคะในเส้นทางสายไหม
ต้อง เรียนถามว่าอันนี้วันนี้เป็น โอกาสดี ในการเปิดการค้าการลงทุนร่วมกันอีกทางหนึ่ง เพราะว่าเราก็ทำกันมาเนิ่นนานแล้ว
โดยที่เขาจะคำนวณนะคะดูแลตั้งแต่ต้นทางจนถึงปลายทางนะคะในเรื่องการใช้จ่ายเรื่องภาษีทั้งหมดค่ะ
ท่านมองว่าตรงเนี้ยจะเป็นจุด ส่งเสริมการค้าการลงทุนระหว่างไทยจีนได้มากน้อยแค่ไหนครับ
ครับก็จริงๆ การการทำการค้าระหว่างไทยจีนก็ก็มีช้านานแล้วนะครับแต่ว่าก็จะมีอุปสรรคเรื่องปัญหาเรื่องของเอ่อของการที่เอ่อ
อ่าวันนี้นะคะทางสมาคมการค้าการลงทุนและส่งเสริมความสัมพันธ์ไทยจีนและหอการค้าซูโจวแห่งมหานครเซี่ยงไฮ้ได้มีการลงนามเซ็นเอ็ม
อะไร ไม่ไม่ประสบความสำเร็จเนื่องจากเอ่อ ไม่ได้มีตัวจริงเข้ามาพูดคุยกันในการค้าจริงๆ ตอนนี้ การ การตั้งสมาคมนี้ขึ้นมาเนี่ยนะครับเราต้องการที่จะ
โอ ยูกันแล้วนั่นก็หมายความว่าต่อไป เราก็คือพี่น้องกัน
เอ่อ สานสัมพันธ์นะครับแล้วก็จัดเรื่องของการค้าการลงทุนอย่างแท้จริงก็คือทางจีนเองเนี่ยเขาก็เป็นคนคัดเลือกนะครับกลุ่มนักลงทุนแท้จริงๆเข้ามาเราเองก็มีหน้าที่ที่ค้นหาผู้ประกอบการไทยที่มีความสนใจในการลงทุน
แน่นอนนะคะเขาก็คาดหวังนะคะและเฝ้ารอนะคะ
เอามาพบกันนะครับแล้วทำให้เกิด business matching
การมาร่วมลงทุนจากทางฝ่ายจีนนะคะหวังว่า
ทำให้เกิดการขยายตัวของธุรกิจแล้วก็เม็ดเงินเข้ามาในประเทศครับ
บริษัทต่างๆนะคะภายใต้หอการค้าซูโจวแห่งมหานครเซี่ยงไฮ้เนี่ย
ถ้า ผู้ประกอบการไทย
จะมาร่วมลงทุนนะคะในประเทศไทยและแน่นอนว่าเขาเองก็ยินดีต้อนรับนะคะผู้ประกอบการฝ่ายไทยทุกท่าน
หลายๆคน ที่ไม่ได้มาร่วมวันนี้แต่เขาสนใจ ติดต่อสมาคมได้เลยใช่ไหมครับ
ที่ต้องการที่จะเข้าไปร่วมลงทุนในประเทศจีนเช่นกันค่ะ
ครับสามารถสามารถสมัครเป็นสมาชิกสมาคมได้ครับ ในในระดับต่อไปเนี่ยเราจะทำเป็นแอปพลิเคชันนะครับซึ่งสามารถสมัครเข้าไปนะครับแล้วก็จะมีหมายเลขสมาชิกอยู่ในนั้นแล้วสามารถที่จะ matching ผ่านระบบ เอ ไอ ได้ด้วยนะครับในอนาคต
และหวังว่านะคะ สองสมาคมนะคะจะจับมือเดินทางกันไปต่อไป
นี่ก็คือการร่วมกัน จุด
ใช่ครับ
เรื่อยๆอย่างนี้นะคะและหวังว่าใน
ประกายเศรษฐกิจ นะ
ใช่ครับ
อนาคตนะคะจะ
ให้ให้เม็ด
ใช่ครับ
มีธุรกิจได้ทำร่วมกัน
เงินมันเกิดการเคลื่อนไหว
และ
ใช่ครับ
อ่าแล้วก็ไม่ใช่เม็ดเงินน้อยๆเป็นเม็ดเงิน
ร่วมกันก้าวมาก้าวไปข้างหน้าอย่าง
โอ้ย
ใหญ่ด้วย
มั่นคงค่ะ
มหาศาลมากนะครับก็ถ้าอย่างที่ตอนนี้เขากำลังอธิบายว่าเขามีความสนใจจริงๆที่อยาก
ขอบคุณค่ะ
อ่า
มาลงทุนในเมืองไทยนะครับแล้วเมืองไทยก็กลายเป็นหมุดหมายที่ที่เขาตั้งตั้งใจไว้ว่าอยากมา
下面有请上海市苏州商会副会长、上海亚洲人才集团有限公司董事长徐毅先生。
เรื่องทั้งสถานที่เองระยะทางระหว่างเมืองจีนมาเมืองไทยกับเอ่อ Make in Thailand นี่มันขายได้
ลำดับต่อไปนะคะ นะคะก็คือทางเอชอาร์เกี่ยวกับบุคคลนะคะทาง
ฝากถึงนักลงทุนชาวไทยนะครับก็ก็ก็ถือว่าเป็นโอกาสนะครับ
ซึ่งค่ะของเขาเนี่ยจะดูเกี่ยวกับทางทั่วทั้งภูมิภาคเอเชียค่ะ
ของของผู้ประกอบการไทย นะครับที่ มีกลุ่มทุนที่สนใจอยากมาลงทุนในเมืองไทยนะครับก็มาเข้าร่วมกันได้ครับมา
สวัสดีค่ะ
สมาคมมีหน้าที่ช่วยเหลือสนับสนุนและผลักดันนะครับทำให้เกิด
สวัสดีค่ะทุกท่าน
การขยายตัวและการเติบโตหรือเราจะสร้างสตาร์ทอัพขึ้นมาใหม่
ก่อนอื่นนะคะต้องขอบคุณทางสมาคมนะคะและท่านหม่อมหลวง
นะครับจากเม็ดเงินที่เขาอยากมาลงทุนในเมืองไทย ครับสิ่งสิ่งที่เราคาดหวังจริงๆแล้วเนี่ยเราเรา
เขาเป็นซี อี โอ
เราต้องมี vision นิดหนึ่งคือจริงๆเราเนี่ย เรามองต่อว่า ในในประเทศจีนเองเนี่ยเราจะไป sign เอ็ม โอ ยู ไว้แต่ละมณฑลเลย รวมถึงกันในเมืองไทยเนี่ยเราก็จะไป sign เอ็ม โอ ยู กับหอการค้าต่างๆ เพื่อเอามารวมกันให้หมด นะครับแล้วก็สร้างเป็นเครือข่าย network ขึ้นมา ก็ทำให้มันอะไรฮะให้มีประสิทธิภาพเพิ่มมากขึ้น
ดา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 ดันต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 ันจริงไทยละไม่ไกลกัง บ้านเรื่องของเราอยู่กังมาลาง วังนี้สนุกสลางเมื่อจีนกับไทยมาลงทุนร่วมกัน พี่น้องกันทั้งจริงทั้งไทยดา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  ดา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 จีนกับไทยเป็นพี่น้องกันใช่ไหมครับ
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ขอบคุณพี่ป้านาอาขอบใจน้องยาการด่าหน้ามน ขอบคุณที่เป็นกันเอง